ปลาเหงือกเน่าเกิดได้จากอะไรบ้างนะครับโอ้จริงๆเนี่ยมีมากมายหลายสาเหตุเลยนะครับเอาที่เจอบ่อยๆกันแล้วกันนะครับในปลาที่เลี้ยงในบ่อดินเลยก่อนนะ ปลาที่ใช้เป็นอาหารนะครับถ้าเจอเหงือกเน่าเนี่ยเหงือกเป็นปื้นสีเหลืองเนี่ยมักจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแบคทีเรียฉวยโอกาสแล้วก็มักจะมาในหน้าหนาวนะครับตัวนี้เนี่ยจัดการยาก อ่า หรือว่าอาจจะเจอพวกเหงือกเนื้อตายนะครับเหงือกมีแผลเหงือกมีเมือกมากบางทีการติดปรสิตก็ทำได้เหมือนกันนะครับพวกปรสิตเช่นเห็บระฆังหรือปลิงใสพวกนี้ก็ถ้าไปอยู่ในเหงือกเยอะๆนะครับก็ทำให้เกิดโรคขึ้นมาได้นอกจากนี้นะครับในปลาบางประเภทนะครับโดยเฉพาะปลาที่เป็นสัตว์เลี้ยงสวยงามปลาคาร์ฟปลาทองเนี่ย การติดไวรัสนะครับก็อาจจะโน้มนำให้เกิดรอยโรคทางเหงือกได้นะครับถ้าไวรัสดังๆในปลาในปลาคาร์ฟมีอะไรบ้างครับก็คือกลุ่มค่อยเฮอร์ปีไวรัสนะครับตัว เค เอช วี นั่นเองนะครับหรือว่าปลาคาร์ฟอาจจะติดโรคไวรัสอื่นๆเช่นโรคหลับเคยได้ยินไหมฮะโรคหลับก็ทำให้เกิดรอยโรคที่เหงือกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้มีหลายอย่างมากถ้าเกิดโรคเหงือกเน่าคงต้องคิดถึงเลยประเด็นในแบบนี้ไว้นะครับ สวัสดีครับ